สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะ มาแนะนำนะครับผมวิธีเปลี่ยนชุดแท้งของ Epson นะครับซีรีส์ L นะครับผมเวลาแท้งขาดแท้งรั่วหรือเราอยากจะเปลี่ยนแท้งใหม่นะครับแท้งมันสกปรกเราไปสั่งในเว็บไซต์มาแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่าเราต้องถอดยังไงนะครับ คือเปลี่ยนชุดนี้นะครับผมเขาเรียกว่าชุดแท้งนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวแท้งนะครับผมเราก็ ต้องแกะเครื่องก่อนนะครับต้องถอดเครื่องก่อนนะฮะ ถอดฝาสแกนเนอร์ออกก่อนนะครับผมก็จะมีน็อตอยู่มุมบนนะครับหนึ่งตัวนะฮะ นี่นะครับผม ถอดน็อตออกนะครับผม ยกสแกนเนอร์ขึ้นนะครับผม จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเราจะถอดออกนะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นนะฮะเราจะถอดฝาครอบ สายแพรออกนะครับ คือตัวนี้นะครับผม จับมุมนะครับ มุมอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เราใช้มือขวาบิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะฮะ นะครับ ค่อยๆถอดนะครับผม นี่นะครับมันจะเป็นแค่ฝาครอบนะครับผม เห็นไหมไม่มีอะไรนะครับผมจากนั้นเราก็ถอดสายแพรนะครับผมสายแพรนะครับผมสายแพรสแกนเนอร์นะครับผม ถอดสายแพรออกแล้วก็ยกสแกนเนอร์ออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เวลาถอดสายแพรหรือแกะสายแพรนะครับผมตรงนี้เวลาใส่กลับนะครับอย่าให้ตัวปลายสายแพรมันพับนะครับผมถ้ามันพับเวลาเราใส่กลับอาจจะทำให้ตัวสแกนเนอร์มีปัญหาได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราจะทำการนะครับผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดแท้งชุดนี้ออกนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ยก ชุดแท้งออกนะครับผม ฝาครอบนะครับ ตลับนี้ขยับได้นะครับผมอันนี้ต้องบอกอีกทีนึงอย่างสมมติว่าเราปิดเครื่องอยู่นะครับผมมันจะมีตัวล็อกตลับอยู่นะครับเนี่ยมันจะขยับไม่ได้เห็นไหมครับผมดึงเบาๆนะครับมันจะขยับไม่ได้นะครับมันก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมเนี่ยตรงนิ้วชี้ผมนะครับ ผลักเดือยเข้าไปนะครับผม มันจะขยับได้นะฮะอันนี้บอกในหลายๆคลิปแล้วนะครับผม แล้วก็ยก ตัวแท็กออกนะครับแล้วเอาตัว ฝาครอบตัวนี้ครับผม ใช้สองนิ้วนะครับเห็นไหมเนี่ยฮะ ยกขึ้นนะครับผม ยกขึ้นได้เลยนะครับผม จากนั้นนะฮะ เราจะถอด เนี่ยฝาครอบออกก่อนนะครับ นี่นะครับผม ถอดพลาสติกออกนะฮะ เห็นไหมฮะ ถอดพลาสติกออกนะครับผม จากนั้นนะฮะมาถอดน็อตนะครับผม ถอดน็อตออกนะครับน็อตสองตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยถอดน็อตออกนะครับผม จากนั้นนะฮะมันจะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดน็อตออกนะครับผมตัวนี้นะ หนึ่งตัวนะครับผม พอเราถอดตัวน็อตออกแล้วนะครับผมจากนั้นนะฮะเราจะถอดฝาข้างนะครับผมเนี่ยฝาข้างชุดนี้ออกนะครับผม นะฮะนี่ครับ เราใช้ไขควงหรือไขควงปากแบนนะครับงัด งัดให้มันข้าม เนี่ยข้ามตัวนี้มานะครับ ฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะจากนั้นนะครับเราก็มาถอดฝั่งนี้นะครับผม เนี่ยฝั่งนี้นะครับข้างล่างมันจะเป็นแบบ ตัวล็อกอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะฮะ ในช่องนี้นะครับผมมันจะมีลูกศรอยู่นะให้เราเอาอะไรทิ่มเข้าไปครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกมันเห็นไหมฮะ พอทิ่มไปแล้วล็อกมันจะคลายล็อกนะครับจะมีสองจุดนะฮะจุดตรงนี้ด้วยจุดหนึ่ง นะครับผม จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะครับผมดูนะผมจะทำให้ดู มันจะเป็นแค่ล็อกพอเราคลายล็อกออกแล้วนะครับก็ค่อยดึงนะฮะค่อยๆแกะ เห็นไหมครับ พอมันถอดออกมาได้แล้วก็นะครับยกขึ้นนะครับผม นะครับยกขึ้นนะครับยกฝาครอบออกนะครับผม จากนั้นนะฮะ เราก็ปลดล็อกนะครับตัวนี้จากด้านหลังจะมีล็อกนะครับผมเนี่ย เพื่อที่จะถอด นะครับ ตัวนี้ตัวพลาสติกเราเก็บออกนะครับผม เพราะเราจะใช้ใส่คืนนะครับ จากนั้นเราก็ถอด ยกขึ้นนะฮะตัวนี้จะเป็นสลัก มองเห็นไหมผมก็ไม่ถนัดทำคนเดียวนี่นะครับมันเป็นพลาสติกนะฮะเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับเห็นไหม ครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะฮะมันจะเป็นตัวเขี้ยวล็อกอ่ะ เนี่ยถ้าเราง้างอย่างนี้ครับปุ๊บมันก็จะหลุดขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะยกออกได้ทั้งชุดเห็นไหมฮะ ง่ายๆเลย นี่ฮะเราก็จะยกออกได้ทั้งชุดเลย นะครับ นี่นะครับผมจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับผม นะฮะจากนั้นตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปก็ นี่นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็ จัดสายให้มันเข้าที่ก่อนนะครับผม จัดสายให้มันเข้าที่นะครับดูว่า สายมันอยู่ในลักษณะไหนนะครับผม นี่นะครับเราต้องเอาฝั่งนี้นะครับ สายมันต้องตรงเห็นไหม นี่นะครับผมไม่บิดไม่เบี้ยวนะ นี่ครับ ถามว่า เวลาเราถอดออกมานะครับไอ้ตรงขีดเนี่ยช่องนี่เห็นไหมครับ ไอ้ช่องเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมเนี่ยอยู่ลักษณะนี้ พูดง่ายๆคือขีดสีแดงๆจะอยู่ใต้เนี่ยครับผม นี่ครับ แล้วก็ จัดสายก่อนนะฮะให้สายมันอยู่ในร่อง เห็นไหมนี่ครับ ให้มันอยู่ในร่องอย่างนี้นะครับผม เนี่ยแล้วเราก็ขยับ เนี่ยให้มันตัวล็อกด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็ให้มันอยู่ในช่องเห็นไหมครับแล้วตรงนี้ก็เอาสายลง เห็นไหมครับแล้วก็ไขน็อตนะครับผม ที่เราให้มันอยู่ในช่องอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ทับสายนะครับน้ำหมึกจะได้ออกนะครับผมจากนั้นเราก็ไล่สายนะฮะ นี่ครับ เราก็ไล่สายให้มันอยู่ในลักษณะนี้เห็นไหมฮะสายมันก็จะเรียงกันนะครับผมเราก็ใส่ได้เลยนะครับผม ใส่ตามสีได้เลยนะฮะ นะครับมันจะใส่เรียงตามสีอยู่แล้วนะครับสังเกตเส้นสายมันจะเรียงมันจะไม่เบี้ยวนะครับผม จากนั้นเราก็ ใส่พลาสติกที่เราถอดออกมานะครับ เห็นไหมมันจะมีรูเล็กๆนี่นะครับสองรูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นะแล้วก็เอามาใส่สองรูนี้เห็นไหมครับจะมีตุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ นะฮะ จากนั้นเราก็เอาสายเนี่ยวางเข้าไปครับผมเนี่ยสายเนี่ยวางเข้าไป นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ลงนะครับผม นี่นะครับแล้วไขน็อตนะครับผม นี่นะครับ ไขน็อตเข้าไปนะครับผม เสียงรถไฟ นี่นะครับหลังจากที่เราไขน็อตเสร็จปุ๊บนะครับนี่เราก็เอาสายพลาสติกนะครับ ครอบสายมันไว้แล้วก็เอาเข้าในรูเห็นไหมครับจะมีรูอยู่ เพื่อที่จะให้มันล็อกสายในลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นเราขยับตลับมานะครับมาเรียงสายนะครับ เรียงสายเข้าในช่องเห็นไหมครับช่องละสองเส้นนะฮะก็ เราจัดสายเข้าไปแล้วก็จัดให้มันได้ได้ขนาดของมันนะครับอย่าให้เบี้ยวนะครับอย่าสมมติว่าอันนี้ผมผมจัดแบบ ใส่ไปเห็นไหมฮะมันเบี้ยวมันโค้งเห็นไหมครับมันมันไม่ตรง เห็นไหมครับมันเบี้ยวออกมาฝั่งนี้นะฮะเราต้องจัดให้มันอยู่ในตรงลักษณะนี้นะครับผมพอเราเอาสายใส่เข้าไปแล้วก็ดึงขนาดเอาครับ ดึงขยับ นะครับขยับเอานะครับผมเนี่ยขยับเพราะมันจะอยู่ในร่องอยู่แล้วนะเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ดึงขยับได้นะเนี่ยให้มันแนวตรงอย่างนี้ฮะจากนั้นเราก็เอาเนี่ยครับ ตัวพลาสติกตัวนี้มันจะมีตัวเกี่ยว เนี่ยเห็นไหม เกี่ยวครับ เพื่อที่จะเป็นการจับสายหรือล็อกสายนะครับผม เห็นไหม นี่ครับพลาสติกอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ตัวพลาสติกมันก็จะครอบสายไว้นะครับผม จากนั้นเราก็เนี่ย ใช้ตัว นะครับปิดตลับนะครับผมจะมีล็อกนะครับให้ลงล็อกนะฮะ แล้วไขน็อตนะครับผม จากนั้นนะครับผมแล้วก็ ใส่ฝาครอบด้านข้างนะครับผม นี่นะครับยกยกแทงขึ้นก่อนนะฮะเพื่อที่จะเอาสายตัวนี้ครับ ให้เข้ามาในช่องนี้นะฮะ นี่นะครับผมจากนั้นเราก็เนี่ยครับ เอาตัวฝาเนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับผม เห็นไหมฮะเข้าล็อกนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะตรงนี้ต้องใส่ให้ต้องจับสายให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่ตัวครอบลงไปนะครับตัวเนี้ย เรามันจะไปกดตรงนี้นะครับทำให้หมึกไม่ออกนะฮะ เห็นไหมเนี่ย เราก็เรียงสายมาหน่อยให้มันเข้าในช่องเห็นไหมครับจากนั้นเราก็ปิด ปิดก็กดลงไปเฉยๆฮะ อืมเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมสายมันก็จะเรียงสวยนะครับผมจากนั้นเราก็ใส่ตัวสแกนเนอร์เข้าไปนะครับผม เอาเนี่ยเอาลอดเข้าช่องนี้นะครับผม แล้วก็เสียบสายก่อนนะครับค่อยใส่ตัวขามันนะ ไม่งั้นถ้าใส่ขาก่อนมันจะเสียบยากนะครับผม ค่อยๆทำนะครับผมเพราะว่าถ้าเรายังไม่ชำนาญพอเนี่ยก็ค่อยๆทำนะครับจากนั้นเราก็เอาตรงนี้ครับผมมันจะมีรูอยู่นะครับผมเอาเสียบเข้ารู เอาเสียบเข้ารูนะครับผม จากนั้นเราก็เอาช่องนี้ครับ จะมีช่องตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเนี่ยเอาเสียบเข้าตรงนี้ครับมันจะได้ล็อกพอดีนะเวลาถอดออกมา เดี๋ยวเสียบลงให้ดูครับ เนี่ยพอเสียบลงล็อกเห็นไหมครับเนี่ยมันจะลงล็อกนะครับมันจะกดปิดลงมาได้เห็นไหมฮะอ่าจากนั้นเราก็ไขน็อตข้างบนก่อนนะครับผมยึดน็อตข้างบนก่อนนะฮะ นี่นะครับผมจากนั้นเราก็เปิดขึ้นมานะครับเรายึดน็อตแล้วเปิดก็สะดวกหน่อยนะครับผมจากนั้นเราใส่ ตัวฝาครอบสายแพนะครับตรงนี้เวลาใส่อันนี้ระวังนะฮะเพราะถ้าเราใส่ไม่ดีครับไอ้ตรงนี้ครับผม เนี่ยมันจะไปกดสายแพตรงนี้ทำให้มันหลุดได้นะครับผมเวลาใส่ต้องระวังหน่อยก็คือเนี่ยครับใช้มือเนี่ยครับช่วยหน่อยช่วยดันเข้ามานะครับ นิ้วเราเนี่ยฮะ เห็นไหมให้มันดันเข้ามาข้างในเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นี่ครับพอมันเข้ามาข้างในปุ๊บเราก็ เอาฝั่งนี้ครับมันจะเป็นล็อกอยู่เนี่ยดึงขึ้นเอาใส่เข้าไปข้างในเห็นไหมครับจากนั้นก็บิด นี่ฮะ เห็นไหมครับ บิด นี่ฮะ มันจะสนิทนะครับจากนั้นก็ไขน็อตด้านข้างนะครับผม ด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ นี่เท่านี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมการเปลี่ยนแท้งนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆบางทีแท้งรั่วหรือแท้งแตกนะครับเราอยากจะเปลี่ยนแท้งใหม่ก็สามารถสั่งในเว็บไซต์นะครับผมหรือสั่งจากที่ร้านได้นะครับซื้อไปเปลี่ยนเองได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ